วันนี้โรงเรียนสาธิตแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมได้เริ่มต้นการสอบคัดเลือกเพื่อเข้ารับการศึกษาต่อในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2563 แล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งต่างมีผู้ปกครองมารอส่งบุตรหลานเพื่อเข้าสอบเป็นจำนวนมากโดยภาพรวมแล้วต่างให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขทั้งการเว้นระยะห่างรวมไปถึงการสวมหน้ากากอนามัยทางนี้โรงเรียนได้ตั้งจุดตรวจคัดกรองสุขภาพสำหรับเด็กและผู้ปกครองที่เดินทางเข้าไปสู่ห้องสอบแบ่งการสอบออกเป็น4รอบและแบ่งพื้นที่เดินทางเข้าสอบเป็นเลขคู่และเลขคี่และยังกำหนดจัดให้มีการสอบใช้เวลาน้อยที่สุดคือไม่เกิน 90 นาทีเพราะมีการรักษาระยะห่างทางสังคมระหว่างแถวที่เดินทางเข้ามาด้วย ส่วนผู้ปกครองเองให้ความเห็นว่ารู้สึกมีความมั่นใจต่อมาตรการคัดกรองและป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 เพราะมีหลายขั้นตอนก่อนจะเข้าสู่ห้องสอบและมีมาตรการรักษาระยะห่างทางกายในห้องสอบที่ไม่เกิน 20 คนต่อห้องพร้อมกันนี้ยังได้ปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดอีกด้วย
ก็ค่อนข้างเข้มงวดนะคะ เพราะว่ามีการคัดกรองหลายขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มใส่หน้ากากอนามัย มีเจลล้างมือ แล้วก็ให้สแกน QR code ไทยชนะนะคะ
เนื่องจากอากาศมันร้อนด้วยเนาะแล้วก็คนค่อนข้างเยอะมันก็เลยอาจจะใช้เวลาในการ ทำตรงเนี้ยนานนิดนึงมันก็เลยทำให้เราแบบว่า เหนื่อยแล้วก็ต้องทำอะไรหลายๆขั้นตอนหน่อยก็มีการสแกนมีการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงก็ต้องปรับตัวกันไปอะค่ะ
ส่วนตัวรู้สึกเชื่อมั่นนะเพราะว่าก็มีการเตรียมตัวได้ดีนะมีการเตรียมตัวมีวางแผนเป็นระบบดีเท่าที่สังเกตทั่วไป
ขณะที่อาจารย์ผู้ดูแลประจำจุดคัดกรองระบุว่าผู้ปกครองที่มาส่งบุตรหลานในวันนี้ต่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการรักษาระยะห่างทางสังคมการสแกนแพลตฟอร์มไทยชนะรวมถึงการให้เด็กได้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และใช้เวลาเข้าไปส่งในห้องสอบไม่นานซึ่งถือเป็นทิศทางที่ดีในการให้ความร่วมมือเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ในครั้งนี้ ธีรพลวัฒน์เวียงคำถ่ายภาพนันทพงษ์ม่วงพินทีมข่าวสถานีวิทยุจุฬารายงานครับ